เออ ประนมหัตถ์นมัสการประสานเนื้อกล่าวจะไหว้พระไหว้เจ้า เป็นมงคลชัยจะไหว้พระอินทร์พระพรหมจะไหว้พระยมพระกาลจะไหว้อิศวรเหนืออาจคนไกลลาสิ่งขอนไหว้นารายณ์สี่ก่อน ที่ท่านเป็นใหญ่ ไหว้ฤาษีโคดมพระนดประนมจะไหว้ตัวไหว้ฤาษีตาบัวฤาษีตาไฟ องค์ฤาษีไตรโกฏที่รุ่งโรจน์เรื่องเวทจะไหว้องค์พระพิฆเนศจะนอองค์พระพิฆไนย ครูปักสวัสดอีกทั้งคุณอากาศครูอักขระอักษรไทย จะไหว้พระภูมิเจ้าที่ ธรณีเจ้าทางไหว้แม่ ย่านาง ที่ในป่าใหญ่ จะไหว้แม่โคตมแม่ธรณีแม่คงคาแม่อัคคี แม่พระพายจะไหว้บิดรมารดา เมตตาปกเกต ไหว้บิดรมารดา เมตตาปกเกตอีกคุณครูนักเทศทุกองค์ไป อีกครูพักรักจำและครูพร่ำครูสอน พระครูสอนให้เที่ยวเชิงกลอนอย่าได้ขาดหายองค์เทพทั้งสิ้น พื้นดินและแผ่นฟ้า เชิญเสด็จลงมา อวยพรชัยขอเชิญพระสัมมา สัมพุทธเจ้า มาอยู่เหนือกล้าวเหนือผม ว่าเหนือผมขออัญเชิญพระพรหม มาอยู่บ่าซ้ายเชิญพระนารายณ์ มาอยู่บ่าขวาเชิญพระแม่คงคา มาเป็นนารายณ์ขออัญเชิญพระพายมาเป็นลมปากเชิญพญานาคเป็นสร้อยกังวานขออัญเชิญพร การเป็นของดวงใจ เอ้ยช่อมะกอกเจ้าดอกลำไย เอ้ยช่อมะกอกเจ้าดอกลำไย เชิญท่านมาไวๆสู่ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลณห้องประชุมแห่งนี้เอ่ย